สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ
สวัสดีครับ
แล้วก็ท่านผู้ฟังทางสถานีวิทยุด้วยนะคะ เพื่อคุณภาพชีวิตวันนี้ก็สดใสนะคะ อีกวันหนึ่งนะคะ ด้วยมีวิทยากรนะคะ ซึ่งจะนำเรื่องราวใหม่ๆ แล้วก็ความรู้ดีๆ มามอบให้เรา ดิฉันวีณาเชิดบุญชาติกับอาจารย์ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอรทวีชัย อมรศักดิ์ชัยค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์เป็นอาจารย์ที่คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ แต่อยากทำความรู้จักกับอาจารย์ก่อน
ครับ
นะคะ อาจารย์เอ่อเรียนมัธยมที่ไหนคะ
เอ่อมัธยมศึกษานี่ผมจบจากจังหวัดจันทบุรีครับโรงเรียนเบญจมราชูทิศซึ่งเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดนะ
ค่ะ
ครับ
อืม ก็เรียกว่าเป็นชาวจันทร์
ครับ
มิน่าล่ะถึงชอบสับปะรด ความจริงจันทร์ก็ไม่มีผลไม้อื่นนะ นอกจากสับปะรดแล้ว
ครับมีหลายอย่างฮะครับครับ
ค่ะใช่คนคนจันทร์เป็นชาวสวนจริงๆนะ ผลไม้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ตัวเองก็มีคุณพ่อเป็นชาวจันทบุรี
อ๋อครับ
นะคะ เอ่อ อาจารย์จบจากที่นั่นแล้วอาจารย์เรียนอะไรต่อคะ
ครับหลังจากจบจบมัธยมที่จันทบุรีก็มาสอบเข้าที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับบังเอิญช่วงนั้นเป็นปีแรกที่สถาบันเนี่ยเปิดรับนักเรียนในโครงการพิเศษเรียกว่าโควต้านะครับที่ไม่ต้องผ่านตรงจากการเอนทรานซ์
มาสอบเข้า ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมาสอบแล้วก็โชคดีสอบติดก็เรียนที่นั่นเลยครับ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์ได้โควต้าของจังหวัดกัน จันทบุรี
จริงๆแล้วเป็นโควต้ารวมสำหรับจังหวัดทางภาคตะวันออกเลยนะครับแล้วก็มีที่นั่งให้ผมจำไม่ได้ว่าว่ากี่ที่
ค่ะ แต่ก็คงไม่มากหรอก
ครับ ครับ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 แล้วก็บังเอิญได้
นะคะเขาก็อยากให้มีส่วนหนึ่งที่แน่ๆใจอะว่าจะกลับไปทำประโยชน์ให้
ครับ
หรือนำเรื่องราวของอุตสาหกรรมหรืออะไรที่เป็นเกี่ยวข้องกับจังหวัดนั้นๆน่ะมาทำงานวิจัยต่อไปที่จะเป็นประโยชน์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับคิดว่าส่วนหนึ่งก็คงเปิดโอกาสว่าเด็กต่างจังหวัดเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสมาติวมาอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นครับ
ค่ะ เด็กๆต่างจังหวัด ใช่ไม่มีการมาเรียนพิเศษซุปเคอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ค่อยจะมี
ครับครับไม่รู้จักเลยฮะตอนนั้นครับ
ทีนี้ก็ ไม่รู้จักเลยค่ะ อาจารย์ก็พอมาปุ๊บก็เข้าได้ที่พระคุณเจ้า ตอนเอ่อ
อ่า
ทหารใช่ไหมลาดกระบัง
ครับครับครับ
ค่ะ เจ้าคุณเขาเรียกอะไรหรอ เจ้า เอ่อ เจ้าคุณ
พระจอมเกล้า
พระจอมเกล้า
เจ้าคุณทหาร
เจ้าคุณทหาร
ลาดกระบังครับ
เจ้าคุณทหารคือใครอะคะ
เจ้าคุณทหารเป็นเป็นเจ้านายผู้ใหญ่สมัยก่อนที่มอบที่ เพื่อก่อตั้งสถาบันครับ ครับ
แต่อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าคือใครอะนะไม่สัก
ก็มีมีประวัติดูครับอาจารย์แต่ว่าท่านก็คงเสียไปนานแล้วครับ
มีประวัติ <laughs> เสียไปนานแล้วนะคะ
ครับ
ก็ตรงนั้นเนี่ยอาจารย์ทำปริญญาตรีจบทางไหนคะ
จบทางด้านจริงๆสาขานี่คือเคมีอุตสาหกรรมครับแต่ว่าตัวหลักสูตรเนี่ยก็จะมีเคมีส่วนหนึ่ง
ค่ะ
กับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นพื้นฐานทางด้านวิศวกรรม แล้วก็จะมีวิชาที่จะเน้นไปทางด้านพวกโพลิเมอร์ซึ่งยุคนั้นเนี่ยประเทศไทยก็กำลังเพิ่งเพิ่งค้นพบ แหล่งน้ำมันในอ่าวไทยนะครับครับ
ใช่เขาก็คงคิดว่า
ยุคโชติช่วงชัชวาลครับครับก็กล่าวว่าพอจบแล้วคงมีงานรองรับในแถว
จบนี่จะต้องไป ไปไป ใช่
จังหวัดภาคตะวันออกตรงนั้นเลยครับครับครับก็เลยตัดสินใจมาเรียน
แถวแถวนั่นแหละค่ะ ค่ะเพราะว่าเราต้องมีแยกสัดส่วนอะไรของแก๊สธรรมชาติอะไรทั้งหลาย
อ่า ใช่ครับอาจารย์ครับครับ
ค่ะ แล้วก็ออกมาเป็นอะไรอะไรอะไรนะเขาเรียก downstream
ใช่ ใช่ครับผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างครับครับก็เลยตัดสินใจเรียนตรงนั้น
เยอะแยะไปหมดค่ะ ทีนี้ เรียนตรงนี้แล้วก็เรียนได้อย่างนี้เรื่องเวลาจบจบมีโปรเจกต์อะไรไหมคะตอนจบ
ครับ ครับ เอ่อตอนนู้นเนี่ยโพลิเมอร์ก็ค่อนข้างใหม่มากสำหรับประเทศไทย
ใช่ค่ะ
ฮะมันก็มีการศึกษาหลายๆอย่างแต่ว่าอย่างหนึ่งที่เราทำที่ผมทำเป็นโครงการพิเศษก็คือการ ศึกษายางธรรมชาติครับยางธรรมชาติเพราะว่ายางธรรมชาติมีความแปรปรวนมาก
ค่ะ
เพราะว่าแต่ละคนปลูกแต่ละคนบำรุงรักษาดินแตกต่างกันพันธุ์แตกต่างกันก็ได้มาทำโครงงานพิเศษกับอาจารย์กฤษดาที่มหาวิทยาลัยมหิดลตอนอยู่ปีที่สี่
ค่ะ ค่ะ
เรื่องการทดสอบสมบัติว่ายางแต่ละแบบเป็นยังไงทำยังไงจึงจะให้มันคงที่ประมาณอย่างนั้นครับอาจารย์ก็เลยเข้ามา
โอ้ใครมาอยู่กับอาจารย์กฤษดาแล้วก็เป็นติดใจเรื่องเคมี
ว่า ครับ
แน่ๆเพราะอาจารย์กฤษดานะโอ้ยขนาดต่อให้เกษียณแล้วนะ
<laughs> ครับ
ก็ยังเป็นคนทันสมัย
ครับ
อยู่เสมอไม่ว่าความรู้ไปทางไหนท่านก็ตามไปทันทั้งสิ้นนะคะ
ครับ
นับว่าเป็นปูชนียบุคคลของคณะวิทยาศาสตร์ซึ่งซึ่งเราจำได้แล้วก็ไม่ลืม
ครับครับ
ซึ่งก็มีไม่กี่คนนะที่จริงแล้วที่คณะวิทย์เนี่ย
ครับ
ที่ที่จะคิดคิดว่าเป็นอาจารย์ที่พอใครมาอยู่ปุ๊บนั่นก็ยึดอาชีพทางด้านนี้เลย
ครับ
ค่ะต่อไปก็เลยเรียนต่อ
ก็เลยเรียนต่อครับ
ที่ไหนเอ่ย
ที่ มหาวิทยาลัยมหิดลคณะวิทยาศาสตร์เลยครับแล้วก็ในสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโพลิเมอร์
ค่ะ ค่ะ
วันสมัยนู้นเนี่ยยังเป็นวิทยาศาสตร์โพลิเมอร์อยู่ครับ
ค่ะ
ก็เรียนได้ประมาณปีนิดๆก็ บังเอิญรัฐบาลเปิด รับสมัครทุนเพื่อไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วก็ ตอนนู้นเนี่ยรัฐบาลก็จะกำหนดเลยว่าทุนหมายเลขหนึ่งให้ไปเรียนวิชาอะไรที่ประเทศอะไร กลับมาทำงานที่ไหน
ค่ะ
ระบุชัดเจนหมดแล้วก็ตอนที่เลือกไปก็คือไปเรียนโพลิเมอร์ฟิสิกส์ที่ประเทศอังกฤษ
ค่ะ
เพื่อที่จะกลับมาทำงานที่มหาวิทยาลัยมหิดลครับ
ค่ะ
ครับ
โพลิเมอร์ฟิสิกส์
ครับ
มันแปลว่าอะไร
โพลิเมอร์ฟิสิกส์นี่แปลว่าการศึกษา ความสัมพันธ์ระหว่างโครงสร้าง
ค่ะ
และสมบัติต่างๆของโพลิเมอร์นะ
ค่ะ
คือโดยโดยทั่วไปวัสดุเช่นโพลิเมอร์ก็แล้วกันนะครับว่ามันจะมีส่วนหนึ่งที่ทำหน้าที่สังเคราะห์ขึ้นมาเอาน้ำมันเอาสารจากธรรมชาติพวกนี้มาต่อกันให้เป็นวัสดุโพลิเมอร์
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องการความรู้ว่าเราจะเอาโมเลกุลหน้าตาเป็นอย่างไรมาต่อกันแล้วสมบัติมันจะเป็นอย่างไรซึ่งงานตรงด้านส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของนักโพลิเมอร์ฟิสิกส์ที่จะต้องศึกษาความสัมพันธ์กับโครงสร้าง
ค่ะ
กับสมบัติต่างๆที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะนำไฟฟ้าได้อย่างไรความแข็งแรงมากน้อยขนาดไหนอะไรต่างๆพวกนี้ครับอาจารย์
ไอตอนที่เลือกไปเรียนกับอาจารย์ที่อังกฤษนะคะ สนใจอาจารย์คนนั้นเพราะอะไรฮะเขาทำอะไร
สนใจจริงๆแล้วเนี่ยไม่รู้จักอาจารย์ท่านนั้นเลยแต่ว่าอาจารย์กฤษดาบอกว่าท่านนี้แหละนี่ครับ
เนี่ยเชื่อใจอาจารย์กฤษดาค่ะ
ครับครับท่านนี้แหละคือมือหนึ่งของ
ค่ะ
ของประเทศอังกฤษแล้วล่ะนะฮะเราก็ก็
อ่ามือหนึ่งนะมือหนึ่งเขาทำอะไรตอนนั้นเรารู้ไหมคะ
ตอนนู้นเนี่ยก็เขาศึกษาการเพิ่มความแข็งแรงของโพลิเมอร์ธรรมดาที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ปกติเราอาจจะเอามาทำถุงก๊อบแก๊ปทำอะไรภาชนะใส่นู่นใส่นี่แต่จริงๆโดยตัวโมเลกุลเองเนี่ยมันมีศักยภาพที่สูงมากซึ่งในวงการโพลิเมอร์ฟิสิกส์เนี่ยก็จะจะทราบดีเพียงแต่ว่าทำอย่างไรให้มันแข็งแรงเท่าที่เราคำนวณได้นั่นนั่นนั่นคือแนวทางพื้นฐานในกลุ่มวิจัยที่ผมไป
ค่ะ
นะที่อาจารย์กฤษดาบอกว่าเออเคยอยากให้ผมไป
อืม ค่ะ อยากให้ไปรู้เรื่องนะ
ไปซึมซับไปประมาณนั้นครับ
ซึมซับเนี่ยอาจารย์คนเนี้ยก็ทำอย่างเงี้ยเออเราไปถึงห้องแลบอาจารย์เขานะเขาทำอะไรอยู่คะในห้องนั้นน่ะ
ครับครับ จริงๆแล้วงานที่เราได้อ่านเนี่ยนะกับสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยโอ้โหมันมันไม่ทันกันเลยนะอาจารย์เพราะว่าตอนตอนที่เราไปถึงเนี่ยงานที่เรากำลังอยากจะทำเนี่ยเขาทำไปจนเกือบจะหมดแล้วแล้วเขาก็ก้าวต่อไปถึงอย่างอื่นแล้วเพียงแต่ว่า
มันไม่ทันกันอ่ะ อืม ใช่
เราก็อาจจะไม่ค่อยทันก็เท่าไหร่
อืม เราไม่รู้ว่าเขาทำใช่ไหมคะ
ครับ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 แต่ว่าก็เป็นโอกาสที่ดีที่ไปเรียนรู้อย่างอื่น
เนี่ยไอ้ อ้าวงั้นเขาไม่ส่งไปอยู่อยู่ในประเทศที่เขาพัฒนาแล้ว
ครับครับ ครับครับ
แล้วก็เขามีอาจารย์ที่เขาเราสืบทอดกันมาแบบเนี้ย
ครับ
เราก็ไปแทบเอาไอ้ความรู้แล้วก็ไปทำโครงการในตรงนั้น
ครับครับ
อาจารย์ทำโครงการอะไรที่นั่น
ตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่ได้รับมอบหมายเลยก็คือว่าให้ไปลองศึกษาดูซิว่าเราจะเพิ่มความแข็งแรงของเส้นใยไปอีกได้อย่างไรนะครับ
ค่ะ
แนวคิดเดิมที่เรารู้กันจากศาสตร์สาขาอื่นๆเนี่ยก็คือว่ายิ่งเส้นใยยิ่งเล็กความแข็งแรงควรจะต้องมากขึ้น
อืม
ด้วยเหตุผลของการมีตำหนิต่างๆในตัวอย่างเนี่ยโอกาสที่จะพบตำหนิมันจะน้อยลงเพราะฉะนั้น โจทย์ก็ประมาณนี้ว่าเราจะเพิ่มความแข็งแรงได้อีกไหมโดยการลดขนาดมัน
ค่ะ
ครับประมาณอย่างนี้ครับ
อาจารย์ไปถึงก็ไปจะไปนั่งลดขนาดโน่นนี่เลย
ครับครับ
ตอนแรกคิดยังไงอ่ะจะไปลดขนาดอะไรเนี่ย
จริงๆตอนนั้นก็ยังยังนึกไม่ออกว่าว่าเราจะทำได้ยังไงเพราะว่าการผลิต ชิ้นส่วนหรือวัสดุต่างๆเนี่ยมันจะมีขีดจำกัด
อืม
ในห้องปฏิบัติการกับในอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะคนละเรื่องกัน
ค่ะ
เราอาจจะทำได้แค่เช่นจากหนึ่งมิลลิเมตร ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรแต่ถ้าลึกไปเล็กไปกว่านั้นแล้วเนี่ยมันจะยากมากในห้องปฏิบัติการซึ่งซึ่งเราก็ก็เข้าใจขีดจำกัดนะฮะแล้วอาจารย์ก็เข้าใจขีดจำกัด สุดท้ายเราก็เลยฉีกออกไปทางด้านการพัฒนาทางด้าน ความรู้ทางด้านเชิงสถิติว่า เราสามารถทำนายได้ไหมว่าตำหนิที่ต่างๆที่เกิดขึ้นที่เราคิดว่ามันน่าจะมีเนี่ย จริงๆแล้วมันอยู่ที่พื้นผิวของเส้นใยหรืออยู่ภายในของเส้นใย
ค่ะ
จริงๆมันเป็นเรื่องของของแนวความคิดมากกว่าที่จะพิสูจน์ได้เห็นจริงๆได้นะครับ
ค่ะ ต้องมีโมเดลอะไร
แต่ว่าก็ก็ผ่านประมาณมีโมเดลครับอาจารย์ครับครับแต่ว่าก็ก็ออกมาก็เรียบร้อย
ค่ะ อืม ค่ะเรียบร้อยคือออกมาเป็นวิทยานิพนธ์ได้
พอที่จะทำได้ ครับครับครับ
เราสามารถต่อสู้กับอาจารย์ที่เขามาซักถามได้
อ่า ครับครับ
ชื่อวิทยานิพนธ์ชื่ออะไรคะ
เอ่อชื่อวิทยานิพนธ์จำจำไม่ค่อยแม่นแล้วตอนนี้รู้สึกจะเป็นเอ่อความสัมพันธ์ของขนาดของเส้นใยกับความแข็งแรง
<laughs> ลืมแล้ว ค่ะ
ครับครับ
ประมาณนี้นะคะ
ครับครับ
ได้ตีพิมพ์อะไรเยอะแยะไหมคะ
ครับก็
อ้าวไม่ตีพิมพ์ครูเขาไม่ให้จบนี่
ไม่ไม่เอ่อไม่ สมัยนั้นไม่ไม่เป็นข้อบังคับ
เหรอคะ
ไม่เป็นข้อบังคับของอังกฤษไม่บังคับครับ
ที่โน่นไม่เป็นข้อบังคับอังจะมามหิดลบังคับ
แต่ว่าเราเราก็มีตีพิมพ์ฮะ
ของอาจารย์บังคับลูกศิษย์เท่าไหร่กี่ paper ปริญญาเอกเนี่ย
เอ่อ ตอนนี้ใช่ไหมฮะตอนนี้เนี่ยจริงๆผมยึดตามหลักของมหาวิทยาลัยคือหนึ่ง
ค่ะ
paper ครับหนึ่ง paper
แค่หนึ่งแค่นั้นเหรอ
แต่ว่าจริงเราก็ก็มีหนึ่งนี่คือ minimum ต้องมีครับ
ต้องมี
นะครับแต่ส่วนอย่างอื่นก็เป็นโบนัสไปก็คนมีก็ละ
เหรอเอามาเข้าใจว่าสองนะ
หนึ่งหนึ่งสองเรื่องฮะมีสอง
เข้าใจว่าต้องสองเรื่อง
สองเรื่องก็มีครับอาจารย์สามสามเรื่องก็น่าจะเป็นไปได้ครับ
สองเรื่องก็มี แต่ต้องเป็น paper ที่ตีพิมพ์ในวารสาร
นานาชาติ
นานาชาติ
ครับ
อันนี้แปลว่าอะไรคะท่านผู้ฟังจะได้ทราบด้วย
เอ่อวารสารนานาชาตินี่ก็หมายความว่ามันจะเป็นวารสารที่ นักวิชาการหรือนักวิจัยโดยทั่วโลกเนี่ยอ่านกันนะฮะแล้วก็จะมีบทความที่อยู่ในระดับเดียวกันกับที่ที่อื่นๆเขาศึกษากัน
ค่ะ
เมื่อเราส่งไปขอตีพิมพ์เนี่ยก็จะมีคนรับแล้วเขาก็จะไปเชิญผู้ที่มีความรู้ในระดับใกล้เคียงกับเราอย่างเงี้ยนะมาพิจารณาว่า สิ่งที่เราพูดไปนั้นน่ะน่าเชื่อถือมากน้อยขนาดไหน
เขาเรียกว่าเป็นคณะกรรมการ
นะ การประเมินมากกว่าครับ
ประเมินนะคะประเมินเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีข้อติ
ครับ มีข้อติใช่ครับ
เข้ามาที่ journal นั้นๆวารสารนั้นๆ
ครับครับครับ
ซึ่งซึ่งบางทีเอข้อที่ติของเขาเนี่ยนะมาแก้กันก็โอ้โห
ครับครับครับ
นะคะ ความคำถามก็กลับมาเยอะแยะใช่ไหมคะกว่าจะตีพิมพ์ได้ก็บางทีก็ใช้เวลามาก
ครับ ครับครับครับ ครับครับ
นะโดยเฉพาะคนทำใหม่ๆครั้งแรก
ครับ
ของอาจารย์นี่ใช้เวลานานเท่าไหร่ได้ paper แรกอะ
paper แรกนี่ก็ประมาณ สองปีครับประมาณสองปีเพราะว่ากลับมามันก็ยังไม่มีอะไรนะฮะอาจารย์ครับครับ
<laughs> กลับมาแล้วแหม นะ กลับมาแล้วต้องเอามาทำใหม่ต้องมาดูใหม่ว่าอันที่เขาวิจารณ์เนี่ยเราต้องมาเก็บตกให้หมดเลย
ครับ ครับ ครับ
นั้นไม่กว่าจะตีพิมพ์ได้กว่าจะไปต่อสู้วิทยานิพนธ์
ครับ ครับ
ก็จบจากประเทศอังกฤษนะคะ
ครับครับ
อาทีนี้กลับมาเมืองไทยเขาให้อยู่ที่ไหนคะ
ครับ ตอนนั้นก็อยู่ที่ภาควิชาเคมีเลยครับ
ค่ะ
คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลที่พญาไทครับ
เคมีที่พญาไท ติดกรามานั่นนะคะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ทำงาน
ค่ะ
ก็ช่วงแรกก็ หนักไปทางสอนหนังสือครับเพราะว่างานวิจัยก็ยังไม่ทันเริ่มต้นยังนึกไม่ออกว่าจะทำอะไรที่เป็นระยะยาวแล้วก็เป็นประโยชน์กับกับ
ค่ะ
สังคมเรา
ค่ะแต่
มากนะฮะ
แต่ก็สอนอยู่ที่ภาควิชาเคมีซึ่งก็มีเด็กปีหนึ่ง
ก็เลย ใช่ครับครับ มีเด็กปีหนึ่งครับ
เด็กปีหนึ่งซึ่งก็ต่อไปก็ปริญญาตรีทางเคมีเรามี
ครับ ครับ
แล้วก็อันนี้หนึ่งก็สอนแพทย์ด้วย
ครับ
สอนแพทย์สอน
สอนแพทย์นี่เป็นปีหนึ่งครับเคมีทั่วไปครับ
ปีหนึ่งสอนเคมีทั่วไปสอนแพทย์
แล้วก็ปฏิบัติการนะครับเภสัชทันตะ
เภสัช ทันตะ
ครับ
เภสัช
ครับ
ฉันด้วยนะไม่รู้ภาควิ
ด้วยครับเพราะว่าเป็นเด็กที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันครับ
ขีดอยู่ที่นั่นแต่นี่ไปสอนที่ศาลายา
ศาลายาครับ
นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็นั่งรถไป
ครับครับ
นั่งรถมาเขามีรถที่
ครับสมัยก่อนเป็นแบบนั้นเลยครับ
แต่ก็ไม่นานเพราะว่าหลังจากที่มี ได้เรียกว่าเปิด ทางด่วนพิเศษนี่แล้ว
อ๋อครับ
ซึ่งจะยี่สิบนาทีก็ถึงวันไหนรถไม่ติด
ครับครับครับ
ต่อแต่ก่อนหน้านั้นน่าดูกว่าจะไปถึงศาลายาได้
ใช่ครับโดยเฉพาะตอนที่กำลังสร้างทางฮะ
ทางธรรมดา ใช่ ตอนสมัยรุ่นพี่ตอนนั้นไปคุมสอบ ไปสอนก็ปีหนึ่งไม่กี่วันปีหนึ่งสักกี่วันนับได้อะ สักสามสี่วัน
อ๋อครับ
แล้วก็ไปคุมสอบอีกสามสี่วันแต่ก็รู้สึกว่าต้องตื่นเช้ามาก
ครับ ครับ
กว่าจะไปถึงที่นั่นได้รวดเร็วแล้วก็คือวันนั้นทั้งวันก็คือหมดไปสมมุติว่าเสร็จเที่ยงทานข้าวเสร็จก็นั่งรถกลับมาปุ๊บก็เหนื่อยแล้วก็หมดก็หมดหนึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมีทางด่วนอะไรก็รู้สึกจะง่ายขึ้น
ครับ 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 ก็จะเร็วขึ้นครับ
เร็วขึ้นแล้วก็ไม่เหนื่อยนักนะ อันนี้พออาจารย์สอนอยู่สักพักนึงแล้วทำไงคะเขาอาจารย์ก็ต้องทำแลบแล้วสิทีเนี้ย
ครับครับจริงๆก็เอ่อตอนนั้นก็พยายามจะคิดเรื่องว่า จะทำเรื่องอะไรดีนะทำทำวิจัยเรื่องอะไรดีที่ว่าเราจะสามารถทำได้อย่างน้อยสักระยะ สามสี่ ปีไม่ไม่เป็นเรื่องเรื่องเล็กๆที่เล็กเกินไป ก็เลย
มีเรื่องที่สามารถทำให้เป็นโครงการใหญ่ๆยักษ์ๆต่อเนื่องมีผลงานที่เรียกว่าเข้าตาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็คือจริงมันจะไม่อาจจะไม่เรียกว่าเป็นโครงการใหญ่เพราะว่าถ้าจะใหญ่เนี่ยมันอาจจะต้องทำหลายคน แต่ว่าของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เล็กมากแต่ว่าเราก็ดูซิว่ามันน่าจะมีขั้นตอนที่เราค่อยๆก้าวไปทีละก้าวไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันถึง
ไม่ใหญ่มากไม่เล็กแล้วก็ทันสมัยกำลังดีคือไม่เอาไอ้เทคนิคซึ่งมาโอ้ล้าสมัยมาทำหรือว่าโอ้ไปเอาซะจนห้องแลบเราไม่สามารถ
ครับครับ ครับ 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 อ่าก็ประมาณประมาณอย่างนั้นนะครับอาจารย์
อืมต้องประมาณว่า
ครับ
เอาละกว่าจะหาอะไรที่มันเรียกว่ากำลังดีนะกำลังจะใช้ได้
ครับ ครับครับครับ
อาจารย์ก็เริ่มเริ่มตั้งห้องแลบตัวเอง
เริ่มครับครับจริงๆเราก็ไม่ถึงกับ
ใช่ไหม
ตะตั้งเป็นห้องแลบเป็นเรื่องเป็นราวนะเพราะว่า
ไม่มีที่
ไม่อ่ะก็ไม่มีที่อย่างหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่า เออไม่ยังไม่ไม่ถึงกับมีความจำเป็นที่เราต้องมีมีพื้นที่เป็นอะไรเป็นเป็นแบบนั้นก็ก็ใช้แชร์
ก็อยู่ในห้องแลบแชร์
ตอนนั้นก็ทำ เอ่อบังเอิญอาจารย์เสาวรบนะครับอาจารย์มีโครงการอาจารย์ก็ชักชวนเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ร่วมด้วยก็เลยเลยได้เริ่มงานส่วนหนึ่งที่สามารถทำได้เลยภายใต้การ แนะนำของอาจารย์กับอีกส่วนหนึ่งที่เป็นความสนใจส่วนตัวที่เราจะต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะก็มีรุ่นพี่ที่เขาอยู่แล้วก็เขามีโปรเจกต์อย่างนี้เอามาชวนทำด้วยกันไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็มีก็เรียกว่ามุมหนึ่งของห้องแลบหนึ่งเราก็อยู่ได้แล้วนะคะ
ประมาณแบบนั้น ครับ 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 ครับครับครับ ครับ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 
เราก็เริ่มต้นโครงการนั้นโครงการแรกเป็นอะไรคะ
ครับครับ โครงการแรกเนี่ยเราก็จะ ศึกษาจริงๆตอนนั้นเนี่ยมองไว้ว่าคือเนื่องจากว่าผมจบมาจากมาทางด้านเส้นใยความแข็งแรงสูง
ค่ะ
แล้วเราก็คิดว่าไอ้พลาสติกตัวนี้เนี่ย มันผลิตกันได้ทั่วโลกนะครับผลิตกันได้ทั่วโลกเพียงแต่ว่าเวลาเราไปใช้งานในรูป ผลิตภัณฑ์ของมันแล้วเนี่ยเราใช้ไม่เต็มศักยภาพของมัน เช่น พลาสติกเรามาทำถุงก๊อบแก๊ป ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วมันเป็นเส้นใยที่อาจจะผลิตแล้วมีความแข็งแรงสูงมากๆแต่ว่าเนื่องจากว่า
เอามาทำบิ๊กแบ็กอย่างนั้นเหรอ
เทคโนโลยีมันอาจจะยากอ่า
อาจารย์
big bag นี่ก็เป็นเป็นเป็นวิธีหนึ่งในการเพิ่มความแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะค่ะ
ของวัสดุนะครับเพราะถ้ามันเป็นเป็นถุงร้อนเฉยๆเนี่ย
ใช่มันก็
มันก็จะไม่แข็งแรง
ไม่แข็งแรง
มันต้องเอาไปดึงให้เป็นเป็นเทปเป็นเชือก
ค่ะ ค่ะ
มันสิ่งที่พยายามทำตอนนั้นเลยก็คือว่า ทดลองดึงดูซิว่าวัสดุที่เรามีเนี่ยมันพอจะผลิตเส้นใยความแข็งแรงสูงได้ไหม
ค่ะ
ขณะเดียวกันผมก็วางแผนไปด้วยว่าถ้าเผื่อว่าความสำเร็จมันเกิดขึ้น เราจะไปใช้ในด้าน ไปเสริมแรงเช่น ทำหลังคาไฟเบอร์
เออ
ซึ่งปกติใช้ใยแก้วที่หนักมากๆแล้วก็เผาไม่ได้เพราะมันก็จะเหลือแก้วอยู่
โอ้หนักแล้ว ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยจำเป็นต้องศึกษาเรื่องการปรับพื้นพื้นผิว ให้มันยึดติดกับเรซินได้ดีขึ้น
ค่ะ
ฮะ เราก็ก็ทำค่อยๆทำไปประมาณนั้นสร้างความรู้ความชำนาญขณะเดียวกัน
ค่ะ
มันก็ต้องมองว่าไอ้ของที่เราทำต้องตีพิมพ์ได้ด้วยประมาณนั้นครับครับครับ
ใช่ ใช่ มันต้องมีความรู้ใหม่
เพื่อให้มันเกิดอ่าให้ให้มัน
เกิดความรู้ที่ใหม่ๆแล้วก็ตีพิมพ์ได้
พัฒนาขึ้นไปครับ
นะแต่อาจารย์ก็โครงการต่างๆพวกนี้ตั้งแต่ทำมาเนี่ยทำไปตีพิมพ์ไปตอนนี้เข้าไปกี่ paper แล้วเนี่ยถ้าเราจะมาดูตรงนี้ สี่สิบแปด paper นะส่วนใหญ่แล้วก็จะมาดูเรื่องนี้แหละไอ้ความแข็งแรงการใช้อะไรเนี่ย recycle พี อี ที นะคะในการคืออาจารย์เอาอะไร recycle นี่เป็นอะไรพลาสติกอะ
พลาสติกครับส่วนใหญ่ก็คือว่าใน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 มุมหนึ่งก็ เพราะว่าเวลาคนรีไซเคิลเนี่ยคนก็จะไปทำอะไรก็ได้ที่ที่ไม่เต็มศักยภาพของมัน
ค่ะ
แต่บางครั้งเนี่ยมันน่าจะมีศักยภาพมากกว่านั้นเราก็ควรจะใช้มันให้เต็มประโยชน์ที่มันมันจะให้เราได้
ค่ะ
นะเราก็เลยไปมองพยายามหาทางเพิ่มมูลค่ามันให้ได้มากที่สุดครับ
อืม ค่ะ ตอนที่อาจารย์กลับมาแล้ว แล้วก็อาจารย์ก็เริ่มมีลูกศิษย์โทเอกสิใช่ไหม
ครับ
คราวนี้ก็ต้องแจกโปรเจกต์ต่างๆนี้ให้ลูกศิษย์ทำ
ครับ
ซึ่งก็ไม่ใช่งานง่ายนะ ที่จะเตรียมพร้อมว่าลูกศิษย์กี่คนเนี่ย
ครับ
นะคะ
ครับ
ปกติแล้วรับรับโทกี่คนคะอาจารย์
เอ่อ
ของอาจารย์นะ
ถ้าส สมัยก่อนนี่ก็ก็มีบ้างเล็กน้อยแต่ปีละคนสองคนประมาณนี้แต่ตอนนี้มีมีค่อนข้างเยอะอะ
ก็ต้องคิดคิดให้เขาด้วย
ครับครับ ครับครับครับ
หรือเขาคิดมาเราก็ต้องจัดการให้มันเข้ารูปเข้ารอยด้วย
อ่าวางกรอบวางอะไรไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะจะสเปะสปะแล้วจะเขียนวิทยานิพนธ์ไม่ได้เลยครับ
วางกรอบ มันก็ไม่ได้ เขียนไม่ได้งานไม่ออกมาอะไรอย่างนี้
ครับครับ
และเอกล่ะคะ
ตอนนี้เราก็มีเอ่ออย่างละห้าครับอย่างละห้า
โอ้ไม่ไม่ใช่น้อยอ่ะอาจารย์อย่างละห้า
ครับครับ
เอกนี่อย่างละหนึ่งสองนี่ก็หนัก
ครับ
พอดูแล้ว เพราะว่างานพวกนี้มันใช่ไหมคะไม่
ครับครับ
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเป่าเพียงหรือเขียนปุ๊บแล้วมันจะออกมานะเขียนคือออกมานานๆไม่ออกมานี่อาจารย์เดือดร้อนเหมือนกัน
อ่า ครับ ครับครับใช่
<laughs> ค่ะก็สรุปแล้วก็เท่าที่อยู่มาจากในคณะวิทย์เนี่ยนะคะอาจารย์ก็เออไปอยู่พระจอมเกล้านี่ก็สอบได้ที่หนึ่งเลยไหมคะเนี่ย
ครับที่หนึ่งของของรุ่นครับ
ใน ของรุ่นเลยก็ได้รางวัลของมูลนิธิดรแถบนิลนิธินะคะแล้วก็ยอดเยี่ยมทางอะไรนะหลักสูตร
ครับ
สาขาเคมีใช่ไหมคะ
ครับ
นี่ทุกปีเลยนี่
ก็ให้ตอนปีหนึ่งเข้าไปครับกับตอนจบ ว่าจบยอดเยี่ยมของของสาขา
เอออันอย่างนี้ก็ทำให้เราไปสอบไปเรียนที่อื่นได้ง่ายขึ้นเพราะเท่ากับว่าโรงเรียนเขา
ครับ ครับครับ
จัดจัดเกรดให้เราแล้วล่ะ
ครับ
ว่านะคะว่าเป็นนักศึกษายอดเยี่ยมเอาพอมาถึงคณะวิทย์เนี่ยทำงานจบมาทำงานไม่กี่ปีอาจารย์ได้รางวัลนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่อีก ใช่ไหมคะ
ครับ
ของมูลนิธิส่งเสริมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีรางวัลนี้ก็เป็นรางวัลที่ออกมาหลายปีแล้วเหมือนกันแต่ไอตอนที่เราอยู่นั้นเราไม่มีโอกาสเพราะมันไม่มีความเป็นรุ่นใหม่แล้วมันอยู่ในรุ่นเก่า
ครับ
<laughs> ค่ะแล้วอาจารย์สุดท้ายอาจารย์ก็เป็นอาจารย์ตัวอย่างคณะวิทยาศาสตร์นะคะ ทำงานกี่ปีถึงได้รางวัลอาจารย์ตัวอย่างคะ
อาจารย์ตัวอย่างนี่อาจจะประมาณสิบ ห้าสิบหกปีครับ
สิบห้าสิบหกปี
ครับครับ
ก็ได้รับโหวตเป็นอาจารย์ตัวอย่าง
ครับ
นี่ก็ต้องมีคนเสนอชื่อไปแล้วก็ได้รับโหวตมานะแปลว่านักเรียนเขายอมรับเรา
ครับ ครับครับ อันนี้มันมันจะมีหลายหลายขั้นตอนนะครับนักเรียนโหวตก็อาจจะเป็นคะแนนส่วนหนึ่งกับกรรมการพิจารณาอะไรครับครับ
อาจารย์ด้วยกัน ค่ะ และรางวัลความเป็นครูนะคะก็อันนี้ก็แล้วก็อีกอันนึงก็คือศิษย์เก่าเกียรติยศของเทคโนโลยีพระจอมเกล้า
ครับครับครับ
อันนี้โรงเรียนเก่าเขาให้
ครับโรงเรียนเก่าเพิ่งรับมาเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมานะครับอาจารย์
ค่ะ อ่ะทีนี้ก็จะมาถามแล้วล่ะงานที่อาจารย์ทำเนี่ยวันนี้อาจารย์เอามาโชว์บ้างหรือเปล่างานอะไรที่อาจารย์ปลื้มมากที่สุด
เอ่อจริงๆตอนนี้ก็ สิ่งที่ทำอยู่ก็คือการใช้ประโยชน์จากเส้นใยใบสับปะรดนะครับ
ค่ะ
ด้วยเหตุผลก็เพราะว่าตอนนี้โลกทั้งหมดทุกคนเนี่ยจะมุ่งไปหาสิ่งที่ใช้แล้วไม่ไม่หมดไปธรรมชาติของที่มาจากธรรมชาตินะครับ
ธรรมชาติหรือเปล่าใช่ ค่ะ เกิดจากธรรมชาติสามารถสร้างขึ้นใหม่ได้
เกิดจากธรรมชาติ ใช่ครับหมุนเวียนได้สร้างขึ้นมาใหม่ได้เพื่อจะลดปัญหาโลกร้อนนะครับ
หมุนเวียน ค่ะ ค่ะ
จริงๆงานนี้ประเภทนี้เนี่ยมีอยู่ในใจมานานมากแล้วตั้งแต่เริ่มเริ่มงานใหม่ๆเพียงแต่ว่ายังไม่สบโอกาสแต่ว่าเราก็หาข้อมูลทิ้งไว้เรื่อยๆนะครับนะ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายเราก็มาลงที่ใบสับปะรดนะครับด้วยด้วยเหตุผลหลายประการนะครับเส้นใยใบสับปะรด
ค่ะ อ่าขอภาพหน่อยนะคะเส้นใยสับปะรดเนี่ยทำไมอยู่ดีๆไปนึกถึงโอ้แต่มันแข็งนะแล้วมันน่าจะเหนียวด้วยเรื่องของเส้นใยสับปะรดเนี่ยนะคะค่ะอาจารย์ว่า
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะใบสับปะรดเนี่ยเกิดกลับมานิดนึงว่าวัสดุจากธรรมชาติเนี่ยมีเยอะมาก
ค่ะ
หลายอย่างมากเลยนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เราพยายามทำเลยก็คือเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์
ค่ะ
มากที่สุดนะ
ค่ะ
สิ่งที่เราเห็นโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะเอาเคยอันนี้เป็นเป็นปัญหาที่ทุกคนพบอยู่แล้วนะครับนะ
ค่ะ ทุกคนรู้
ครับ
ทีนี้เส้นใยสับปะรดเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราไม่เอามาทำเนี่ยคนก็โยนทิ้งไปอ่ะคือต้นสับปะรดเนี่ยนะคะพอเขาแก่ปุ๊บมีลูกปุ๊บใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ตัดทั้งต้นทั้งลูกกันแหละปล่อยให้ต้นใหม่ก็ออกมาหรือเอาตะเกียงไปสร้างต้นใหม่เพราะฉะนั้นมันก็เหลือเป็นวัสดุเหลือใช้
ใช่ครับ ใช่ครับครับ อ่าครับ ใช่ครับใช่ครับอันนี้นี่คือคือปัญหาหนึ่งเลยว่าใบสับปะรดเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
ทิ้งอ่ะค่ะมันมีอยู่แล้ว
มันมีอยู่แล้วแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรมันเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันอาจจะมีบ้างไปทำกระดาษทำอะไรหลายๆอย่างแต่ว่านิดเดียวแค่นั้นเองนะครับส่วนที่เหลือยังอยู่อีกเยอะแยะขณะที่เส้นใยอย่างอื่นเช่นปอหรือป่านเนี่ย
อืม อืม
เราใช้เราต้องไปปลูกเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าจะมีใครต้องการเอาไปทำอะไรอย่างอื่นอีกเนี่ยมันจะไปรบกวนวงจรอันนั้นมาก
อืม
จะทำให้ให้สมดุลบางอย่างมันเสียไปแล้วก็ต้องมาแย่งกันใครจะให้ราคาแพงกว่าอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ
ค่ะถ้าอาจารย์ไปฟิลิปปินส์อาจจะไม่ต้องแย่งเท่าไหร่เอออาจจะต้องไปแย่งกับเขาเพราะเขาเอาไปทำเสื้อใช่ไหม
แล้วก็ อ่า เขาทำเสื้อครับแต่ว่าจริงๆแล้วต้องเรียนว่าเสื้อเองเนี่ยก็ไม่ได้ว่าทำจนไม่เหลือใบให้ใช้ให้ให้เหลือเลยนะครับอาจารย์
ค่ะ <laughs> จะเหลือไงไงก็เหลือ
ยังไงก็เหลือครับ
ค่ะ
นะของเราเนี่ยจริงๆเราเนี่ยผู้ปลูกอันดับหนึ่งนะครับอาจารย์ในโลกนี้ปัจจุบันนี้นะฮะ
ในโลกนี้ใช่ใช่เพราะเราทำกระป๋องอะไรต่ออะไร
เรามากกว่า เรามากกว่าฟิลิปปินส์ครับครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปอยู่ในแหล่งที่เขาปลูกนะคะเช่นเช่นชลบุรีประจวบเงี้ยโอ้โห
ครับครับ ใช่ครับ ใช่เรามีพื้นที่ห้าแสนไร่หกแสนไร่
เยอะมากเลยให้ช้างกินมันก็ไม่กินมั้งมัน
มีกินบ้างแต่ว่ามันคงกินทุกวันไม่ได้ยังไงก็เหลือครับ
มันเป็นหนามอ่ะมันมันสากมาก
ครับครับ
นะคะช้างกินไหม
กินครับมีมีเอาไปให้กินนะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เราเราก็เลยพยายามจะมาใช้ประโยชน์ครับครับครับ
แต่มันก็ยังเหลือมันก็ยังเหลือ นั้นอาจารย์ก็คิดว่าของที่เหลือใช้เนี่ยแทนที่จะต้องให้มันทิ้งไป
ครับ
นะคะถ้าเราหยิบกลับมาเนี่ยมันจะได้ประโยชน์เยอะค่ะ
ใช่ครับครับครับ
ค่ะ ทีนี้อ่าหลังจากที่อาจารย์เลือกวัสดุแล้วเนี่ย
ครับ
อาจารย์ก็จะต้องไปที่แหล่งสิฮะหรือใครไปโกยมา
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยเราเราก็มีมีพื้นที่ที่เราติดต่ออยู่แล้วเราแค่ไปเอามาส่วนหนึ่งมาลองพัฒนาในห้องแลบ
ค่ะ
หลังจากเราได้ทุกอย่างเทคโนโลยี
ไม่มากนักค่ะ
เราจึงจะไปถ่ายทอดกับที่แหล่งอีกครั้งหนึ่งครับครับครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ถึงไหนแล้วคะถึงตอนที่ว่าเออได้อะไรมาบ้างทำอะไรได้บ้างหรือยังคะ
อ่า เราก็ทำได้เฉพาะชิ้นส่วนเล็กๆประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ก็คือว่า โดยปกติธรรมชาติของเส้นใยเนี่ยมันจะมีความแข็งแรงสูงมาก
เดี๋ยวอาจารย์ สไลด์ที่อยู่ใน จอนะมีหญ้าแฝกมีอ้อยมะพร้าวปอไผ่กล้วยใบสับปะรดใช่ไหมคะที่มันอยู่ในกลุ่มเดียวกันแล้วก็ป่านอาจารย์จะบอกว่าเนี่ยเส้นใย
ครับครับ ครับ อันนี้เอามาให้ดูว่า
เอามาให้ดูมันก็มีในธรรมชาติ
ว่ามันมีอ่าหลายอย่างในธรรมชาติบางชนิดเราต้องอยากได้ต้องไปปลูกเอา
ค่ะ อ่าค่ะ
บางชนิดเนี่ย มีอยู่แล้วจากอุตสาหกรรมอย่างอื่นเช่น กล้วย
อืม
ใช่ไหมเพราะคนเอาผลกล้วยสับปะรดคนเอาผลสับปะรด
ค่ะ ค่ะ
มะพร้าวคนเอาผลมะพร้าวไป
ค่ะ
พวกนี้ก็จะมีเส้นใยเหลืออยู่นะครับคราวนี้อย่างที่ตามมาก็คือว่า
ค่ะ
โอเคนี่เราเราปลูกเยอะมากนะครับทั่วประเทศเนี่ยมีมีทุกที่เลยนะฮะ
อ๋อใช่เราปลูกแล้วใส่กระป๋อง เอาไว้ทานด้วยอ่ะ
ทุกที่
ค่ะ
นะห้าแสนถึงหก หกแสนไร่นะครับนะ
ค่ะ
อย่างหนึ่งที่อยากจะเน้นก็คือว่าตัวเส้นใยสับปะรดเองเนี่ยมีความแข็งแรงสูงมากเมื่อเทียบกับ
ค่ะ เส้นใยชนิดอื่นๆอ๋อ
เส้นใยชนิดอื่นๆนะ
ค่ะ
มันถึง
อืม
ต้องเป็นเส้นใยสับปะรด
มันจะต้องเป็นอันนี้แหละค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะทีนี้อ่ะเลือกได้แล้วว่าอาจารย์จะ ยุ่งกับเขาละเส้นใยสับปะรดนะคะ
ครับครับ ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกรรมวิธีแต่ตอนนี้เราพักกันก่อนค่ะตัดไปพักเลยนะคะ
ครับ ครับครับ